โบ สวัสดีทุกคนกันครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากช่องไหนครับ
ช่อง BLUECAT ค่ะ
โอ้โห รู้งานจริงๆเชียวครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ ท่าเรือไปเกาะ
ท่าเรือไปเกาะสีชัง ชื่อ
ใช่
ท่าเรือจริน
ใช่เหรอ
ใช่สิ แต่ตรงนี้ต้องระวังนะโบ
อะไร
ระวังตก
ตกอะไร
เพราะเกาะมันลอย
เอ้ย กา กา
ตอนนี้จะเดินทางไปซื้อตั๋วใช่ไหมครับ
ใช่
ซื้อตั๋วเพื่อไปยังเกาะสีชัง
อืม
ใช่แล้ว
ไปเกาะสีชัง
โชว์ตั๋วหน่อยในตั๋ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
แพง เดี๋ยวขึ้นไปทำบุญกันนะ
ไปทำบุญก่อนค่ะ เป็นสิริมงคลต่อวัดเนาะ
เป็นไงบ้างไปไหว้มา
ดีมากค่ะ
แล้วตอนนี้จะไปไหนต่อ
กำลังจะไปรอยพระพุทธบาท
โอเคไป
เจอเพื่อนว่ะ
เรียก ไหนอะ
หนุ่น
อ๋อ พกผิดนะรู้ป่ะ
ฮะ
หมูป่าเขาดูนะ
เขาไม่ดูกับเราหรอก
เพื่อนกัน
ใช่เพื่อนกันคุยภาษาเดียวกันอูด
ตอนนี้เรามาตรงไหนเนี่ย
เรามาจะอ่านชื่อไม่ได้สักที จุลาทุชลาชะฐาน
อ๋อไปดูกันไป
เออ ไป เป็นแผนผังของสวนจุฑา
ทุราชฐาน
ลา ทุราชฐาน
เป็นพิพิธภัณฑ์พระจุฑาธุราชฐาน
เรียงไม่ถูก ใช่
ซึ่งมีทั้งหมด
23 สถานที่
23จุด
เราเดินไม่ไหว
เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ
แล้วก็ ใช่เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ
เข้ามาข้างในแล้ว
เข้ามาข้างในแล้วถ่ายสะพานสีขาว
จะไปไหน เขาเรียกสะพานอัษฎางค์
สะพานอะไรนะ
สะพานอัษฎางค์
สะพานอัษฎางค์
จะไม่ไปตรงนั้นก่อน
ทำไมอะ
เราจะไปห้องน้ำก่อน
ปวดขี้ก็บอก
กำลังไปไหนอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สะพานสีขาว
สะพานอัษฎางค์
สะพาน
ไงบ้างสะพานอัษฎางค์
สวยมาก มีความเก๋ ความคลาสสิก แต่คนเยอะไปหน่อย เหมือนปลาฉลามเบบี้อะ
ไหนวะเนี่ย
ไปแล้วอะไปไหนไม่รู้อะ เนี่ยน้ำมันน้ำใสเห็นตัวปลาข้างล่างว่ายๆอยู่3ตัว4ตัวนี่ เนี่ยว่ายมาตรงนี้แล้วว่ายมาตรงนี้แล้ว ไม่เห็นละสิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรนะ
เรือนวัฒนา
เรือนวัฒนาค่ะ เป็นยังไงนั้น
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ครับ ขนลุก
เป็นไรครับ
2434 2434
ข้างในนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่เนาะ
เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตอนน่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่5เนาะ
ซึ่งเป็นอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงพิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็คือจะมีพวกประวัติต่างๆ
ผมเพิ่งพูดไปอยู่เมื่อกี้ไง คุณไม่ฟัง
อ๋อดี เขาไม่ได้ยินน่ะ
ที่นี่มี2ชั้นเว้ย
มี2ชั้น
เราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
อ๋อ นี่ไง การจำลองพระพุทธบาท ที่เกาะสีชังที่อีกคลิปนึงที่เราไปไหว้พระพุทธ
คลิปเดียวกัน กำลังเดินทางไปไหนครับ
เดินทางไปดู เรียกอะไรพระบรมฉายาลักษณ์
พระบรมรูป
พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่5ค่ะ
พระบรมรูป
พระบรมรูปค่ะ ของรัชกาลที่5
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นโบราณสถานอะท่าน้ำของสมัยก่อนอะเขาจะทำรางน้ำแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้วก็มีรูใหญ่ๆเนี่ย ทะลุลงไปฟึบฟึบฟึบ
เก่งจังเลยครับคุณรู้ได้ไงเนี่ย คุณเป็นอัจฉริยะใช่ไหมเนี่ย
ดูใน เปล่าดูในหนังโบราณมา
หนังโบราณนี่ทำมานานยังครับ
ทำไม่นานเขา cover เอาเขารีเมคดีพูดผิด
รู้ไหมว่าต้นเนี้ยคือต้นอะไร
ลีลาวดี
ไม่ใช่เป็นต้นว่าดี
ว่าดี
ลีลาวดี
สมัยก่อนต้นนี้ชื่อว่าอะไร
ต้นนี้ ถ้าเกิดลีลาวดีคือชื่อสมัยนี้ สมัยก่อนลีลาวอีดี
วาดี ไม่ใช่เมื่อก่อน ชื่อว่าต้นลั่นทม แต่ดอกอะ ออกมาสวยเกินไป ท่านก็เลย เท่าที่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครใครตั้งชื่อใหม่ แต่คือเหมือนจะเป็นพระราชทานชื่อใหม่ว่าเป็นต้นลีลาวดี
โอ้โห สุดยอด
มันมีความรู้ใช่ไหม
กำลังเดินทางไปไหน
หาดถ้ำพัง
หาดถ้ำพัง
ถ้ำพัง
ระวังรถ
ก่อนอื่นเลยแวะร้านนั้นก่อน
อ๋อ ถ้าถ้ำพังเราต้องไปช่วยเขาซ่อมไหม
เออ ต้องซ่อมนะ แปะกาว ทุบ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 
ตอนนี้อยู่ที่
ไปอยู่ที่หาดถ้ำพัง
เฮ้ ที่นี่เขามีอะไรให้ทำบ้างอะ
เล่นน้ำ กินข้าว นอนชิลซื้อเสื้อผ้าอาบน้ำ
มีพวกบานาน่าโบ๊ทไหม
มีบานาน่า
นั่นน่ะ
เจ็ตสกีก็มี
อ๋อก็เรียกสปีดโบ๊ท อยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เราอยู่ถ้ำเขาค่ะ
ไม่ใช่ช่อง
ช่องค่ะ
หัวข้า เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตก
ยังไม่ตกดินเลย
เพิ่งบ่าย 3:30เอง
ใช่ ร้อนมาก
ไปดูบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ไปเกาะสีชัง
สนุกมาก สนุกมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วย
ก็เที่ยววันเดียวจบนะ
ใช่ เที่ยววันเดียวจบแล้วไปตั้งหลายที่ เดินจนปวดขาค่ะ เราขึ้นเรือ เราได้นั่งรถพัดลมอ่ะ
เป็นรถเหรอ
เอ้ย นั่งเรือที่เป็นเหมือนแอร์อากาศอ่ะ เออ อากาศธรรมชาติอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ขากลับแต่ขากลับอ่ะ ได้นั่งเรือแอร์ เออในราคาตั๋วที่เท่ากันคือ50 บาท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งให้พวกเราด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ